จ้ายังทันแล้วก็ไหนเราแม่ยาย เช้าก็ต้องมาต่อใหม่จ้าเมื่อวานพอดีมันค่ำซะก่อน เนาะ วันนี้ลูกหลานเขาเข้างานตอนบ่ายเขาบอกว่าเช้าก็ได้จ้าเดี๋ยวมาช่วยอีกจักรอบว่าอย่างนั้น ก็เลยมาเตรียมตัวคอย เขาแต่ตอนเช้าๆนี่แหละแม่ยายเอ้ยเข่าตาสลาวุธ เออ คือมึงเก็บนานเก็บหนึ่งแต่ไอ้น้อยไว้แกแม่ใหญ่คือจิถาม คือมึงเก็บหนึ่งเก็บนานแต่แต่ชาวบ้านชาวช่องเขาเงียบจอยไปหมดแล้ว แม่ใหญ่เอ้ยเกี่ยวทีหลังเขาก็ต้องเอาขึ้นทีหลังเขา จ้า ไม่เป็นไรดอกแม่ใหญ่ ฉันเอาเขาขึ้นวันนี้ นะก็อยากให้มีฝนมาคือกันแหละพอมันมันชุ่มเย็นเบิ่งจ้า ก็เลยมาส่องให้แม่ใหญ่ได้ดูตอนเช้าๆนี่แหละแม่เอ้ย